ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านในโครงการกันบ้างนะคะโครงการนี้อยากจะกระซิบบอกว่า
โครง
มียามให้ถึง2ชั้นเลยนะคะ ไม่ใช่สิ2ด่าน ใช่ไหม <laughs> ใช่แล้วแหละ โครงการนี้จะเป็นโครงการ แลนแอนเฮ้าท์ นะคะ เข้าออกเมืองคือใกล้มากเลยค่ะ อยู่ระหว่าง แม่โจ้สันทรายนะคะ ใกล้กับรวมโชคค่ะ เข้าออกเมืองคือสะดวกสบายมากเลยนะคะ หลังนี้คือเขามีพื้นที่เหลือๆให้เลยจ้า มีโซนที่นั่งคุยกันเบาๆด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังบ้านนะคะ สามารถที่จะ
ปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะ
บ้านอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่จ้า ด้านหลังก็จะมีครัวไทยให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลือกพื้นที่ข้างๆเลย พื้นที่ข้างๆคือเหลือเยอะมากเลยค่ะ ต้องขออภัยในความไม่เรียบร้อยด้วยนะคะ และนี่คือบรรยากาศด้านในค่ะเพื่อนๆจ๋า
วันนี้ก็จะมาแนวถ่ายวิดีโอแบบแปลกๆหน่อยนะคะ
เข้ามาด้านในก็จะเจอกับห้องโถงค่ะ เขาจะบอกว่าหลังนี้คือแถมเฟอร์นิเจอร์ให้หมดเลยนะคะ มีแอร์ทั้งหมด 4 เครื่องจ้า ตัวบ้านจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคือสะดวกสบายมาก นี่ไม่พอแค่นี้เขามีที่กั้นให้แบบนี้ด้วยนะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะปิดกั้นไม่ให้เห็นห้องครัวนะคะ เปิดเข้าไปนี่เลย ห้องน้ำรับแขกด้านล่างค่ะ มีกั้นเป็นสัดส่วนให้แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งต่างระดับให้ด้วย พีคสุดคือห้องครัวจ้าทุกคน ห้องครัวที่มีแอร์ด้วยนะคะ นั่งรับประทานอาหารไปด้วยคือเย็นชื่นฉ่ำใจมากสบายมากเลยค่ะสำหรับหลังนี้ และในโครงการนะคะ ถนนกว้าง 10 เมตรค่ะ รถสวนทางกันไปมาได้สบายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมชั้น 2 กันดีกว่า ไม่พอแค่นี้ค่ะ ถนนตรงหน้าบ้านสามารถที่จะจอดรถได้สบายๆเลยนะคะ ไม่กีดขวางทางจราจรด้วยจ้า มาชมห้องแรกกันดีกว่า ห้องแรกเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เตียง4ฟุตได้สบายๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือพี่เขาเอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งไว้ให้ถามว่าให้ไหมให้เลยนะคะ มีหน้าต่างระบายอากาศเพื่อที่จะรับลมชมวิวด้วย และนี่คือห้องที่2ของเรานั่นเอง เพื่อนๆจ๋าเฟอร์นิเจอร์คือให้ตามภาพหมดเลยนะคะ หลังนี้บอกได้เลยว่าหิ้วเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้อย่างเดียวเลยจ้า และนี่คือห้องน้ำชั้นบนนะคะ จะเป็นห้องน้ำกลางค่ะ ใครที่ดูเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ หน้าบ้านของเขาก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือด้วยนะคะ และนี่คือห้องใหญ่นั่นเอง มีแอร์ให้พร้อม มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมค่ะ มีโซนระเบียงด้วยนะคะ หลังนี้ถ้าเป็นในกรณีผ่อนตรง ราคาจะอยู่ที่ 3.7 ล้านบาทค่ะ ดาวเพียง 10% เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 ค่ะ
ค่าส่วนกลางเพียงเดือนละ 572 บาทเท่านั้นนะคะ
หากเพื่อนๆอยากจะเข้ามาชมสามารถที่จะนัดเข้ามาชมได้เลยนะคะ ทางนี้ยินดีต้อนรับเจ้าของคนใหม่จ้า
บ้านแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้ขอบอกเลยว่า
เข้าออกเมืองง่ายสะดวกสบายเฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้หาได้ยากแล้วนะคะ ลืมบอกไปเลย อยู่ไหนก็สามารถที่จะมีบ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ หรือว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอิสระก็มีบ้านได้ง่าย
เรา
ๆแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอไปก่อน สวัสดีค่ะ